สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งกับงานเราในวันนี้ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
โอเคไหมคะช่างภาพ ค่ะโอเค ค่ะความความรู้สึกของพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ตก่อนค่ะวันนี้ สุดท้ายแล้วมันมันมาถึงวันนี้แล้วค่ะ กับการเดินทางความรักของเรา
ตอนนี้รู้สึกอิ่มอิ่มใจมากที่หลังจากที่เราคอยมา สิบ ปีอะครับ กับการที่ได้เปิดตัวออกมาในวันนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง แต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องทำ และโอ๊ตก็บอกเองว่าถ้าเราออกมาเปิดตัวแล้วมันจะทำให้แม้กระทั่งแม้กระทั่งความคิดที่ว่ากฎหมายของสมรสเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นได้ แล้วพอวันนี้มันเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้มันก็มันเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นไทยเป็นเกย์แล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองในในตำแหน่งนี้ครับให้ดีที่สุด วันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับเออมัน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 ได้มีโอกาสก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่แค่คู่เรา แต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนสามารถแสดงถึงความรักได้ มันอิ่มมันอิ่มอกอิ่มใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับ มากๆที่สุดในชีวิต
ค่ะพี่โอ๊ตอะค่ะ
มองไปรอบห้องแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่ารู้สึกถึงความโชคดีครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ที่มีคนที่รักมียิ่งครอบครัวที่มาอยู่กับเราแล้วก็อย่างคุณพ่อมาพูดวันนี้ผมก็ปกติคุณพ่อก็ไม่ใช่คนพูดเยอะก็เลยเออดีใจครับที่ที่ได้ยินได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่คิดยังไงแล้วก็เราก็เห็นว่าจริงๆคนที่มองเป็นผู้ใหญ่คนเขาก็สามารถที่จะมีมุมมองใหม่ๆได้ได้นะครับเพราะเขาเจอเนี่ยเจอเรื่องที่เขาคงในเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ว่าผมคิดว่าแบบที่คุณพ่อพูดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่สังคมน่าจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ผมตกใจนะ เพราะว่าไม่เคยรู้ว่าพ่อรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนที่เราคบกันก็ไม่ได้ถามพ่อครับ และแม้กระทั่งวันนี้ก็บอกพ่อว่า เออ พ่อพูดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะพูดอะไรอะครับ เพราะพ่อไม่เคยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอย่างนี้ครับ แอล จี บี ที คิว พ่อไม่เคยพูดเลย แล้วเมื่อกี้พอพ่อพูดแล้วเราก็คือน้ำตา คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ เพราะว่าพ่อเข้าใจมากแล้วเราก็คิดว่าเราเราเราโชคดีมากครับ
ความรู้สึกของงานแต่งเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้มันเหมือนเราได้อยู่ในที่สว่างแล้วเราได้ประกาศให้ทุกคนรู้แล้วการที่ทุกคนรับรู้แล้วรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมามันมันเป็นพลังที่มหาศาลมากครับมันไม่ใช่คือพออยู่เป็นกลุ่มเล็กๆมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนเราเป็นความลับที่เราเราต้องปกป้องไว้แต่พอมันไม่ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นอีกพลังงานหนึ่งเลยครับมันเป็นอีกพลังหนึ่งเลยที่เราได้แชร์แล้วเราได้
อืม
พยายามที่จะ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปอะครับ
วันนี้รู้สึกว่าเราเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันไม่มีการหลบซ่อน ไม่มีความรู้สึกว่าเราผิดไหม มันคือสมบูรณ์แบบมาก แล้วมันฟรีมาก มันสบายมาก แล้วคนที่เรารักทุกคนมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าวันนั้นมันก็มีแค่เพื่อนๆ วันนั้นเราก็แสดงให้เห็นว่าเรารักกันมากเนอะแต่วันนี้มันความรักมันได้กระจายตัวออกไป แล้วก็ ก็รู้สึก รู้สึกดีใจมากครับ ที่ครอบครัว ครอบครัวได้มีโอกาสมามีส่วนหนึ่ง
ผมไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นนะครับวันนี้ <laughs> เป็นหนแรกที่ตื่นเต้นพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นหนแรกเลย ตอนที่ตอนที่พูดสปีช
อืม มัน
ครับมันจะแบบก็อย่างธรรมเนียมการแต่งงานจะมีคำมั่นสัญญาให้กันมีไหมเรามีไหมทั้งคู่เรามีไหมครับ
จริงๆเราเราเราคุยกันเรื่องนี้ว่าเราเคยมีคำมั่นสัญญาตอนที่เรา เราเราแลกคำมั่นสัญญากันเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วในที่งานที่ภูเก็ตแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังยึดคำคำมั่นเดิมนั้นอยู่ครับ
ซึ่งในวันนั้นคือพูดกันว่า
<laughs> ผมยาวเลยครับ
ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้
ยาวเลยครับ
ยังไม่มีใครรู้
แล้วกระชับกระชับ
มันห้านาทีอะครับ
ยาวครับ
ฉันจะนู่นฉันจะนี่ฉันจะนั่น
เป็นโพยเลยครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ก็ก็
แต่สรุปก็คือ
ไหนสรุปสรุปย่อมาสักนาทีหนึ่ง
สรุปสั้น
เรา เราก็คือเราจะยอมรับและดูแลในกันและกันไม่ว่า ทุกอย่างมันจะเป็นยังไงเนาะเรารู้ว่าเราเลือกคนนี้แล้วเรา จบที่คนนี้แล้วแล้วเราก็ต้อง จับมือไปด้วยกัน
เพราะว่าไม่มีน้ำบ่อหน้าแล้ว แล้วเราก็จะอยู่ที่บ่อนี้ แล้วก็มีความสุขในวันนี้ด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่าเจอทุกข์เจอ เจอสุข เจออะไรก็ตาม ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้แบ่งปันไปด้วยกัน
ๆอืม
ครับ นั่นคือคำมั่นสัญญาที่มีให้กับกันในวันนั้น แล้ววันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ
อืม
ใช่ไหมครับที่รัก
ใช่ครับ
ความความรู้สึกที่จดทะเบียนสมรสเมื่อกี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงป่ะหวิววิวนิดนึง <laughs> คืออยู่กันมาจริงๆก็คบกันมาสิบแปดปีแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่งานแต่งแล้วก็สิบปีแล้วแต่พอเออมัน
ครับ
มันมันใช่คือวันก่อนก่อนนั้นเพื่อนบอกว่ามันนี่จริงแล้วนะเมื่อกี้พี่แม่ก็บอกนี่เอาจริงแล้วนะ
อืม
อืมเพราะว่าตอนที่แต่งงานก็ไม่คิดว่าจะ
โอเคครับ
ไม่ต้องมันไม่ต้องจดอะครับในวันนั้นนะครับ
อืม
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นนี้เลยเราก็อยู่ได้ครับ แต่พอเราได้เจอหลาย ๆ เรื่องที่เขามาแชร์ให้เราฟัง
อืม
เช่นลูกคนหนึ่งตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าแฟนเขาแบบบอกว่า
อืมอืม
เอาเป็นว่าเขาตกลงกันว่าเขาจะเขาจะไป แต่แม่ก็มาห้ามว่า ว่าไม่ไม่อยากให้ลูกไป ตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็ก็นั่นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายนี่มันสำคัญมากเลยครับ ที่คุณสามารถตัดสินใจแทนกันได้ ในการดูแลกันและกัน และโดยเฉพาะตอนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วผมป่วย แล้วหมอต้องการจะ จัดการกับผ่าตัดอย่างนี้ดีกว่า แล้วเขาก็ถามคุณเป็นใคร
อ่า
โอ๊ตก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนเขาบอกครอบครัวเท่านั้นที่จะตัดสินได้ วันนั้นเราก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ถามว่ารู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าเออมันสมบูรณ์แบบจริงๆว่าเราสามารถไม่เราไม่มีความกังวลอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นอะไร เราสามารถตัดสินใจ
อืม
แทนกันได้
เรียกว่าฝากชีวิตกันไว้ได้ทั้ง
ใช่ครับ
ทางกฎหมายแล้วก็ทางเรื่องจริ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาสิบกว่าปีมันเป็นแค่อยู่ในหัวว่า มันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่สุดท้ายแล้วมันมันมีแน่นอนชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน
อืมอืม
แล้ววันนี้มันมีความการันตี
อืม
แล้วมันขนลุกตรงที่ว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ แล้วมันเป็นไปได้กับประเทศนี้มันเป็นไปได้กับทุก ๆ คู่ แล้ววันนี้เรามาจดเอง
อืม
เพราะวันนั้นวันที่ยี่สิบสามเราก็เห็นข่าวของหลายๆคนแล้วก็แบบดีใจแทนทุกคนนะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมันจะหวิววิวมันจะแบบมันจะมันจะสั่นเนอะแต่พอวันนี้มามาจดเองแล้วก็โอ้โหชีวิตนี้
ก็รู้สึกเอง
ชีวิตนี้เราได้แต่งงานจริง ๆ แบบคนอื่นแบบที่รัก
ใช่ ไม่เคยคิดว่าจะได้
ใช่ครับ
ได้มีวันนี้ครับอืม
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามว่าเออนามสกุลนี่คือจะเปลี่ยนหรือว่าใช้ของตัวเองหรือยังไงไหมคะ
เอ่อยังจะคุยกันเรื่องนี้ว่าเราก็ยังใช้ของตัวเองเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ครับ ก็ ก็เชื่อว่าต่างคนก็ happy กับกับนามสกุลที่ตัวเองมี
อืมอืม
แล้วก็เห็นหลายคู่รัก ชายหญิงก็ตัดสินใจว่าจะใช้นามสกุลของตัวเองก็ แต่ไม่แน่ครับวันนั้นก็อาจจะอีกไม่กี่ปีอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นนามสกุลเขาและอีกปีนึงปีคี่ก็เป็นนามสกุลเขาปีคู่ก็เป็นนามสกุลผมมันมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอะฮะหรือจะอะไรก็ได้ฮะตอนนี้ข้อดีของกฎหมายไทยตรงที่ว่าแบบคุณเลือกได้ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน
อืม <laughs>
อันนี้คือขออนุญาตถามเรื่อง อนาคตครอบครัวนะมีคิดว่าอยากจะมีทายาทอะไรยังไงไหมคะสำหรับพี่โอ๊ตกับ
ครับ ครับ
พี่วูดดี้
อยากมีอยากมีทายาท
อืม
ไหม
เอ่มณตอนนี้ผมไม่ได้อยากมีผมว่ามีหลานห้าคนก็เต็มบ้านแล้วครับจริงๆเอิ่มโชคดีที่ที่ที่มีหลานหลานรักที่เขาก็
อ่า
เห็นพวกเรามาตั้งแต่เกิด
ครับ
และเขาก็รักพวกเราทั้งคู่เป็นเป็นคุณลุงที่เป็นลุงที่ใจดีเราจะพยายามเป็นคุณลุงที่ใจดีนะปล่อยให้พ่อแม่เขา
ใช่ ก็
สั่งสอนแต่เราก็เป็นคุณลุงที่ใจดีครับ
ใช่ เราก็มีหน้าที่ spoil เขา เพราะว่าตอนแก่เราอยากให้เขาดูแลเรา เราก็จะบอกเขาบอกว่า
ใช่
เออเนี่ยลุงสองคนเนี่ย
รักเหมือนลูก
รักอยู่มากกว่าพ่อแม่นะ
เออ
จำไว้ อันนี้คือพ่อพ่อกับพ่อที่แท้จริง
อ่า
แล้วพอเราเห็น น้องๆเราดูแลหลานแล้วมัน เวลาเด็กโตมาแล้วตั้งคำถาม
อืม
หรือเจอปัญหาเนี่ยผมเห็นชีวิตเขามันเจอเยอะมาก เราก็เลยมองว่าเราอยากจะแบ่งเบาภาระของพี่น้องเราโดยการช่วยกันดูแลดังนั้นวันที่เรารู้สึกว่าเราจะมีลูกแต่พอเห็นหลานสี่ห้าคนแล้ว แค่นี้เราขอรับมาเป็นเหมือนกับลูกในเวลาเดียวกัน และดูแลพวกเขา จะจะดีด้วยจะดีเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
จริงขออนุญาตถามว่าอย่างอย่าง ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ในอนาคตอย่างเงี้ยในในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของความรักนะคะและความเท่าเทียมมีอะไรที่เราต้องการอีกไหมคะพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ต ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอะไรที่เราอยากบอกในอนาคต
ผมว่า วันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ เพศสภาพ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเท่าเทียมหรือแม้กระทั่งในอนาคตเรื่องของชื่อนำหน้าอีกนะครับ มันเป็น ความสมบูรณ์แบบของการสร้างครอบครัว ที่คุณจะสามารถมีลูกได้ ที่คุณจะสามารถเลือกหนทางในการอุ้มบุญได้ และอันนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาความเหมาะสมและจังหวะที่ใช่ สมรสเท่าเทียมคู่ชีวิตไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางมาสิบกว่าปีด้วยกัน และหลังจากนี้ไปผมว่ามันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวแล้วไม่ไม่มีอะไรนะตอนนี้ผมว่าแค่เราเปลี่ยนจากนายหญิงมาเป็นบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สองเนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างๆ ก็ต้องไล่ไล่เก็บกันเยอะมาก ก็คิดว่าตอนเนี้ยเรามาไกลมากยังไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหมันนิดอะไรไปมากกว่านี้ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวธรรมชาติก็จะจัดสรรเองว่าอะไรที่มันจะต้องดำเนินการต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงฉลองครับ ดังนั้นยังไม่ต้องมีอะไรมากนอกจากฉลองกันปีนี้ ฉลองถึงความแตกต่าง ฉลองถึงโอกาสที่ทุกคนจะมีความเท่าเทียม มันไม่ใช่ว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ แต่งงานนะครับปีนี้ แต่มันคือมนุษย์ทุกคนในประเทศไทยวันนี้มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว ไม่มีใครรองใคร ไม่ว่าคุณจะมีรายได้แบบไหน ไม่ว่า background คุณคุณมาจากที่ไหนก็ตาม แต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศสภาพไหนก็ตาม คุณมีความเท่าเทียมกันหมด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะค่ะฝากคำถามจากทางสื่อญี่ปุ่นค่ะคืออย่างญี่ปุ่นเองหรือประเทศอื่นๆที่ยังไม่มีกฎหมายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณวูดดี้กับคุณโอ๊ตอยากฝาก message อะไรไปบอกถึงพวกเขาบ้างคะ
ก่อนอื่นผมว่าเราต้องชื่นชมประเทศเราที่เราเราเราก้าวหน้าเรามีความคิดที่ที่กล้าทำครับผมว่าทุกประเทศเขาก็น่าจะมีวิธีและก็เส้นทางเดินของเขาตามความเหมาะสม เพราะว่าเราอยากให้พอมันเกิดขึ้นแล้วว่ามันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและมันเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจของของคนในประเทศนั้นจริงๆครับฉะนั้นผมคิดว่าทุกประเทศมีทางทางของเขาพอมันเกิดขึ้นอ่ะมันจะได้เกิดขึ้นอย่างใช้คำว่า sustainable และอยู่อยู่ได้แบบอย่างจริงๆครับ
ทุกอย่างในโลกนี้มันมีจังหวะของมันนะครับ แล้วเราว่าแต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศก็จะมีจังหวะที่ไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งบางวัฒนธรรมก็คือเปิดกว้างมากยอมรับความหลากหลาย แล้ววันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะยอมรับเราจะถอนออกมา แล้วก็ไม่เป็นแบบเดิม ดังนั้นถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในวันนี้ของบ้านเราที่เราไม่คิดว่ากฎหมายนี้จะผ่าน แล้ววันนี้เรากลายเป็นชาติแรกในอาเซียน แล้วเรากลายเป็นประเทศที่ถ้ามองไปรอบโลกตอนนี้ครับ ทุกคนก็บอกว่าประเทศไทยคือดินแดนของอิสรภาพอย่างแท้จริง มันคือความงดงามที่อยากจะบอกคุณโอ๊ตแหละครับ ว่าบางทีเรารู้สึกโตขึ้นมาโอ้โห ประเทศเรามันไม่เหมือนประเทศอื่นเนาะ ประเทศเราไม่มีนู่นนี่นั่น ผมว่า ใจเขาใจเราไม่เคยมีใครมองว่าที่ที่ตัวเองอยู่มันโอเค แต่วันนี้อยากจะให้ย้อนกลับมามองเรื่องของความเท่าเทียมกันนิดนึงว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็อยู่ในประเทศที่ทุกคนแบบมันเท่าเทียมกันแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆสังคม ทุกๆชาตินะครับทุกๆอย่างมันมีจังหวะมันมีเวลาแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากแต่งงานมาเมืองไทยได้ครับเออ come to Thailand มาเมืองไทยครับ เพราะว่าคุณจะได้ถูก recognize ว่าคุณก็คือสองคนที่มีความเท่าเทียมกับทุกๆคน มามาแต่งงานที่เมืองไทยครับ ขอขอขอเชิญครับ
แล้วแล้วในฐานะ แอล จี บี ที คิว ที่อยู่ในประเทศไทยอะค่ะมีอยากให้ยกตัวอย่างว่าปัจจุบันนี้ยังมีการกดขี่ของสังคมหรือความไม่เท่าเท่าเทียมกันหรือการดูถูกของจากมุมมองข้างนอกแล้วในความอยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วก็การแก้ปัญหาเราควรจะต้องทำยังไงคะเพราะว่าเราเท่าเทียมกันสมรสเท่าเทียมแล้วแต่มันเท่าเทียมจริงๆไหมในสังคมเรา
ผมว่ามันมันมาจากความรู้และความเข้าใจ การที่เรามีกฎหมายเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ดีมากเลยสำหรับเป็นเป็นการยอมรับกับความเข้าใจกับสังคมรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ อย่างเช่นพอรุ่นหลานๆเนี่ยเขาคำพูดพวกนี้คำคำพูดจาเหยียดหยามมันมันไม่มีอยู่ใน vocab เขาผมผมคิดว่าเราเราคงภูมิใจครับ เพราะว่าตอนนี้สมมติว่าเมื่อก่อนในโซเชียลเราก็จะเห็นคนเขียนพูดจาไม่ดีตอนนี้ผมว่าประเทศเราน้อยลง แล้วเราก็จะเห็นว่าพอคนพูดจามีคอมเมนต์ไม่ดี ก็จะมีคอมเมนต์ดีที่เข้ามาเข้ามาต่อต้านตรงนั้นอีกว่า โลกเราถึงไหนแล้ว อีกสิบเท่าอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็มันก็เห็นแล้วว่าเออจริงๆเราเราเดินมาไกลมาก แม้แต่ข่าวข่าวเรื่องของตัวสมรสเท่าเทียมเองเอ่อในที่ลงในประเทศไทยเทียบกับที่ไปออกข่าวในต่างประเทศ ผมว่าเอ่อเราในต่างประเทศเขายังมีมีการ aggressive ในเรื่องนี้เยอะมากครับผมว่าก็เป็นเป็นข้อดีของคนไทยที่เราก็มีความเปิดรับมากขึ้น แล้วก็เปิดเปิดกว้างครับผม
มีคนถามว่าแล้วหลานๆจะชวนมาไหมในงานนี้ เราบอกว่าต้องมาสิเพราะว่าเขาคือหลานเรา แล้ววันนั้นที่เขาก็ยังงงว่าเอ้ามาบ้านเราเอ้าลุงวูดดี้ลุงโอ๊ตเอ้านอนบ้านเดียวกันเหรอ แล้วเขาบอกว่าเอ้าผู้ชายสองคนนอนบ้านเดียวกันได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอแล้วคนโตว่าใช่เขารักกันฮะผู้ชายรักกันได้ด้วยเหรอใช่เขาเรียกว่าเกย์อยู่รู้ไหมนี่คือเด็กแปดขวบอะครับอีกคนว่าเกย์คืออะไรอ๋อมันคือผู้ชายผู้ชายที่รักกันว่ามันมีได้ด้วยเหรอแล้ววันนี้ครับหลานมาที่นี่เขาก็เห็นว่านี่ก็คือเรื่องปกติทั่วไป แล้วเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งในโรงเรียนเด็กคนนึงอาจจะพูดบอกว่าเฮ้ยอยู่เป็นตุ๊ดตุ๊ดมันไม่โอเคเขาก็สามารถยืนหยัดแทนเพื่อนคนอื่นได้ว่านี่คือเรื่องธรรมชาติ และมันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น ผมว่าเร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 าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มัน ที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ยังไงคนก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับหลายๆอย่างในโลกใบนี้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแฟร์อย่างแท้จริงในโลกใบนี้ แต่เราต้องเน้นในเรื่องที่มัน ที่มันงดงามที่เพื่อจะได้ผลักดันให้โลกหรือกระแสโลกมันมันไปอีกทางหนึ่งมันก็จะมีคนดึง มันก็จะมีคนไม่เห็นด้วย หรือว่าคนแค่อย่างล่าสุดที่เราแต่งงานกันนะครับ ก็มีข่าวออกไปแล้วคนก็ยังก็ยังใช้คำที่ไม่โอเค โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยด้วยนะ ซึ่งเราก็มองว่าไม่เป็นไร เพราะว่า ประสบการณ์ชีวิตความเข้าใจของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ถ้าเขาไม่อยู่ในโลกนี้กับเรา เช่น คนที่เขาวิจารณ์ ในต่างชาติ ถ้าเขาไม่อยู่ในสังคมเราอะครับ ที่มีการเปิดรับมีการยอมรับ พลังงานของเขาก็จะ ไม่เป็นแบบนั้นนะดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า background วัฒนธรรมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องยอมรับ ในการตัดสินที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าติ เท่านั้นเอง แล้วเราก็ไม่ได้โกรธแค่เห็นว่าเออมันก็เป็น เรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะในการแบ่งปัน แล้วก็เห็นว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติหรือเรื่องปกติครับ
ผมขอเสริมนิดนึงว่าแล้วผมว่าทุกครั้งที่เราเห็นข้อความหรือว่าที่คนที่เขาเหมือนมีมีมีอคติหรืออะไรเงี้ยมันยิ่งย้ำถึงความสำคัญที่เราจะต้องมีกฎหมายอันนี้เพื่อให้ให้บอกว่าเอ้ยเนี่ยกฎหมายเราเขาเห็นเราเท่าเทียมนะคุณ ไม่เห็นแต่กฎหมายเห็นเออ
ในวันที่สังคม วัฒนธรรมระดับโลกกำลังบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรให้สำคัญ ให้ความสำคัญ ผมว่าวันนี้มันเป็นวันที่พวกเราทุกคนจะต้อง ออกมาแล้วก็แบ่งปันให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วมันเป็นเรื่องแรกเลยที่เราจะต้องให้ความสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดก็คือการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะ ชอบรักบุคคลแบบไหนยังไง ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน และผมว่าถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนสีผิวอะไร มันมันมีแต่ความเข้าใจกัน และผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่โลกต้องมีในวันนี้ครับ คือการให้เกียรติยอมรับและเข้าใจความต่างของกันและกันครับ
การใช้ชีวิตคู่หลังจากนี้จะมีความพิเศษหรือความหวานมากขึ้นกว่าเดิม
มันก็จะฉ่ำเนาะ มันก็จะฉ่ำมันก็จะมันก็จะ เอ๊ะหรือยังใช่ไหม
ก็ก็ก็ฉ่ำอยู่ครับ
จะหวานกว่านี้ไหม หวานกว่านี้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกครับ เราเข้าใจเรื่องภาษารักมาผิดตลอด
อืมอืม
ผมเป็นคนชอบภาษารักของการจับแตะกอดเงี้ยแต่ของเขาชอบให้เราฟัง คือให้เกียรติในการรับฟัง แล้วบางทีเขาพูดด้วยเราก็เล่นไลน์แล้วเราก็เออ ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับตรงตรงนั้น เราก็ต้องมาจูนกันเนี่ยผมก็จะหอมก่อนเขาก็จะ เยอะแล้วอย่างเงี้ย ผมว่าเอาเนาะเราชอบอย่างเงี้ยก็จะจะช่วยกันปรับจูนไม่ได้เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะแต่ก็จูนกันเรื่อยๆช่วงนี้มันเป็นช่วงเกา ช่วงเกาแล้วก็แล้วก็
เราไปเรื่อยๆผมคิดว่าเราก็เกลากันไปเรื่อยๆเกลากันมาสิบแปดปีแล้วแต่เกลากันไปเรื่อยๆอีก
เกาไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าให้เปรียบคำนะว่าแบบชีวิตรักของเรา สิบแปด ปีที่ผ่านมามันเหมือนอะไรดีคะ
เหมือนอะไรดีอะโอ๊ต
ผมผมคำที่นึกเข้ามาในหัวเลยคือคำที่พี่หนุ่มแบบหนุ่มพูดเมื่อกี้
อยู่
อยู่เป็นอยู่ทนแล้วก็ทนอยู่
<laughs> ผมว่ามันสิบแปดปีมันครบรถอะครับตอนนี้มีหลายคู่ที่สามสิบ สี่สิบปีเขาบอกเฮ้ยมันเพิ่งเริ่มต้น สิบแปดปีคือมันเป็นบททดสอบว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันได้แล้วรักกันได้ด้วยเป็นแฟนกันได้ด้วยแล้วเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเพราะหลังจากนี้ไปมัน มันเป็นการจูนกันไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งนะมันคือผมบอกเลยว่าเขาคือ
ไม่จบ
เขาคือก้อนธรรมะ เขาคือก้อนทุกข์ของผม
เช่นกัน
และผมก็เป็นก้อนทุกข์ของเขา
ต้องไปด้วยกัน
และเราก็เรียนรู้จากกันและกัน
แล้ว แล้วเวลาเวลาเรามีปากเสียงกันมันคือการ
ทุกวัน
เปิดโอกาสให้มีปัญญาเกิดขึ้นปัญหาเท่ากับปัญญาแล้วเราก็โอ้ทำไมเราต้องมานั่งทะเลาะกับเขาอ๋อเราเห็นแล้วมันวางได้เพราะมันดีได้
ค่ะ อ่า
แล้วผมว่านั่นคือความงดงามที่เราต่างคนเราชอบปฏิบัติมากครับแล้วเราก็มองเฮ้ยทำไมมันต้องมันต้องเกลากันเยอะขนาดนี้แต่เรามองว่านี่แหละมันเป็นเหมือนคู่ชีวิตที่จะได้มีโอกาสช่วยกันเกลา แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนศีลเสมอกันเนาะ เออศีลเสมอกัน
วันวันนี้อยากจะบอกอะไรกันและกันบ้างคะ
พูดก่อนนะ
ได้ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาทักเรา ในงานแต่งของพี่ชาย ที่อยู่ ถือแก้วแชมเปญแล้วก็บอกว่าจำกันได้ไหม แล้วไอ้ก็มองหน้าอยู่แบบหืม เราเคยคบแล้ว ยังไงยังไงใครนี่ แล้วพอเรารู้ว่าเรา โตกันมาตั้งแต่เด็กประถม ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แต่พ่อแม่เราก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมา และคิดว่าและเชื่อว่าไม่มีอะไรบังเอิญที่ ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยูยังถามเลยก่อนงานแต่งเราเมื่อไม่นานนี้ว่าเราจะแต่งไปเพื่ออะไรแน่ใจแล้วเหรอ จำได้ไหม
อืม
ก็อยากจะบอกว่า มันไม่ ไม่เห็นใครแล้วในชีวิตที่เรา อยากจะแก่ไปด้วย อยู่ไปด้วย ทั้งสุข ทั้งทุกข์ที่เป็นการเรียนรู้ทั้งหมด นอกจากยู รักยูนะ
ค่ะ
Love you
พี่พี่โอยังไม่ได้พูด
สติลซีน สติลนิดนึง
ครับ
คุณโอ๊ตมีอะไรจะพูดไหม
ก็ ตั้งแต่คบกันมารู้สึกว่าเราก็ เป็น คิดว่าเราเราทำให้ทั้งคู่โตขึ้นให้กันและกันเนาะเราเป็น บทเรียนและบททดสอบให้กันและกัน แต่ว่าสุดท้ายเราก็ เราก็ไม่เลิกที่จะพัฒนาและโตไปด้วยกัน แล้วก็เลยรู้สึกว่าการที่ได้อยู่ด้วยกัน กับเขาก็ทำให้เราเป็นคนที่ เป็นคนที่ ที่เก่งขึ้นที่ดีขึ้น เป็นคนที่ที่เราภูมิใจที่เราเราเป็น Thank you.
อืม
พี่วูดดี้ค่ะขออนุญาตนะคะเอ่อมันมีบางคนมองว่าการสมรสเท่าเทียมเป็นการละเมิดจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยละเมิดกฎจักรวาลมองว่ายังไงบ้าง
ครับ สมรสเท่าเทียมเท่ากับการ
ใครใครเขียนกฎจักรวาลไว้ครับ
ใครเขียนกฎจักรวาลไว้ ผมว่าไม่มีอะไร ที่เป็นกฎ ที่ถูกที่ผิด ทุกอย่างในโลกนี้ต่างเมคขึ้นมาหมด ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสัญชาติเชื้อชาติ ไม่มีอะไรจริงและไม่มีอะไรไม่จริง ลึกหน่อยนะครับ แต่คิดว่าคุณคิดว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้มันผิดเหรอครับ ผมว่ามันมันดีมากและทุกคู่ที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณดูแล้วคุณยิ้มอะครับ คุณดูแล้วคุณมีความสุข ฉะนั้น ไม่ได้แหกจักรวาลเลยครับ แต่ว่าจักรวาลเปิดรับ ทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแต่งหรือยังครับ
ดีแล้วค่ะ
แต่งหรือยังครับ
<laughs>